ครับผมจะพามา อันนี้ครับ ผมนะครับ ครูปิ๋มนะครับ ให้ไอติมนะครับ ให้ไอติมไปเลยแล้วก็เดี๋ยวผมนะครับ อันนี้มันคือสีเหลืองกาแฟครับ อันนี้คือเค้กอเมซอนนะครับครูปิ๋มซื้อมาวันนี้ครับ ถ้าเรากดถ่ายครับ มันจะเป็นภาพสีเหลืองครับ เป็นนิดเดียวครับทุกคน เพราะว่ามันสีเหลืองครับ เดี๋ยวผมจะทดลองนะครับ ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถ้าเราทดลองไม่เสียครับทุกคน แบบทัชสกรีนนะ แบบ ครับ เดี๋ยวผมจะลองทัชสกรีนดูนะครับ เนี่ยครับทุกคน เราสามารถทัชสกรีนได้ปกตินะครับทุกคน ไม่โดนน้ำไม่เสียเลยครับทุกคน ทัชสกรีนนะครับ อย่างทุกคนทัชสกรีนนะครับทุกคน เดี๋ยวเราจะลองนะครับ เดี๋ยวเราจะลองทัชสกรีนนะครับด้วยกล้องนะครับทุกคน ว่าจะหมุน จะทัชสกรีนได้ไหม ครับ โอเคครับ ตอนนี้มันทัชสกรีนอยู่ครับ โอเคนะครับ สำหรับใครชอบคลิปนี้ หรือชอบนี้กดไลค์กดติดตามนะครับ บ๊ายบาย